สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับผมวันนี้นะฮะเราได้มีโอกาสนะครับผมนะฮะสักทีเหอะเราต้องพูดว่าสักทีเหอะไม่ได้มีโอกาสนะครับและหลายคนก็พูดเหมือนกันว่าสักทีเหอะมึงอะเล่นตัวตัวเองสักทีเล่นแต่ตัวคนอื่นนะครับผมก็เลยโอเคเลยนะครับผมวันนี้จะมาเล่นตัวของตัวเองให้ดูนะครับซึ่งเป็นตัว elfdeviljr นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงเก็บดาวตัวหลักนะครับผมซึ่งดาวผมตอนนี้มันลดไปเยอะนะครับจาก 60,000 นะตอนนี้ก็มี 59,956 นะครับผมเราจะไป PVP ให้ดูกัน 3-4 ตานะครับว่าดาวเราจะขึ้นหรือจะลดนะครับเดี๋ยวไปรอดูกันใน PVP นะส่วนของวันนี้นะครับผมเราจะเล่นทั้งดาบยกแล้วก็เล่นทั้งโล่เลยนะครับผมซึ่งตัวหลักผมเนี่ยที่ผมไม่อยากทำคือเซตมันซ้ำๆซากๆเข้าใจป่ะนะครับผมก็เลยไปทำตัวอื่นนะครับซึ่งตัวหลักผมเนี่ยมันเซตมันซ้ำซากจริงๆนะมันซ้ำซากๆก็เลยแบบกลัวจะเบื่อกันแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็ขอร้องกันเข้ามาซะเยอะขนาดนี้นะครับผมตัวหลักสักทีมึงอะตัวหลักสักทีพี่มึงอะตัวหลักสักทีนะฮะเล่นแต่ตัวคนอื่นไม่ได้จะเล่นตัวตัวเองนะครับผมได้เลยครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นตัวของตัวเองให้ดูซึ่งเป็นตัว elfdeviljr เลยนะครับวันนี้เราจะสุดจัดประหลัดบอกประหลัดจะลาออกหนีเราหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอลุ้นกันในเกมโอเคนะครับผมสำหรับตาแรกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าตาแรกนี้เราจะเล่นได้ดีไหมนะฮะโอ้โห ค่อนข้างจุกเลยนะทีมเราบอกเลยว่าจุกแน่ครับ จุกแน่ครับทีมเขาโหดกว่าอยู่นะแต่เราต้องพยายามแบกเพื่อนไปถึงฝั่งฝัน ตีผมทีโอเคสวย เอามานาไปหน่อยโอ้ดีมาก โหอีไม่ตายตัวนี้กัน E 9,000 ครับตัวอ้วนที่ผม E ไม่ตายนี่คือกัน E 9,000 นะ 9,000 เลยแหละ ตั้มตายไหม ดาบยกก็เบาอยู่นะทีมเรานะ มาดีครับ ผมลงดีแรงนะครับ โอ้โห พาราดินรีเมค แรงจังว่า โอ้โหยังจะโดนผมอีก สวย มีคนออกไปคนหนึ่งครับทีมเรา โหลงดีทีเดียวตายอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยมันจะดูดผมแต่มันดูดไม่ติดครับ ได้กูรอดเว้ยกูรอดเว้ย ร้อยครับผมได้สกอร์นี้ โอเคผมโดนหักตายแต่ไม่เป็นไรสกอร์เรานำอยู่เว้ยอย่าไปซีเรียส เรียบร้อย3ตัวไปดิบอกแล้วอย่าให้จับโล่จับอะไรก็ได้แต่อย่าให้จับโล่โหดเหรอฮึกลัวอีว่าว เอาว่าเอาว่าลุมเพื่อนเราว่า ลุมเพื่อนเราว่าลุมเพื่อนเราว่า เอาอุ้มกลายเป็นโกโก้คันไหมน่ะ อีไหมน่ะ ไม่อีเหรอไม่อีเหรอไม่อีเหรอไม่อี มาให้ผมตีหน่อยผมขอมานาหน่อยผมขอมานาหน่อย เรายิ่งตีเขาเรายิ่งได้มานานะที่ผมตีเขาเนี่ย โอ้ยเกือบโดนส้นตีนตายแล้วดีนะรอดอยู่ ฮันแน่ดูเลือดผมเหลือ460อ่ะ ไม่ใช่จะดูดอะเอา <laughs> ผมยังชอบตัวนี้เลย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่าไม่ใช่แล้วเพลงอะไรของมึงเนี่ย มาต่อก่อน โอ้ยจะดูดผมไหมเนี่ย ไม่ตายก็ค้างเหลืองอะจังหวะเนี้ย ไม่ตายก็ค้างเหลืองอะ โอ้โดนยกไปดีเพื่อน โดนอีซ้ำอีกกูว่าเรียบร้อยเหลืออะไรอะ โถธรรมดาที่ไหนแต่สกอร์เรา12ตาย5นะเป็นสกอร์ที่ดีครับแต่ควรดีกว่านี้ อันแน่ มาสิจ๊ะ อีผมตัวเดียวอย่างนี้ผมคุ้มผมไปแล้ว ลงดี2ทีพอ โอเคซ้ำรอซ้ำรอซ้ำ รอซ้ำรอซ้ำรอซ้ำ คนล้มเราต้องซ้ำครับ เรียบร้อยไปยกผมแล้วทุกคน ตายไปเนี่ยกู ไอ้ล็อกคนพาราดินรีเมคล็อกคน <laughs> อีเขาตั้งใจอีเพื่อนเราแล้วแต่มันหันมาทางเราครับ ได้อยู่ครับ เตะเพื่อนก่อนแล้ววิ่งหนี คือเราต้องไปสกัดกั้นให้เพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนโดนฟรี เนี่ยเป็นไงเจอผสมใหม่อีไปดิถึกขนาดไหนเจอผสมใหม่ขี้ก็แรงเหมือนกันนะ ยังไม่มีโอกาสได้อีนะเราอีไปกลัวไม่ตาย อะไรอะไรอะไร หลบก่อน มาดีครับก็มาดีครับ กันอีเขา 9,000 นะที่เขาไม่ตายเพราะว่ากันอีเขา 9,000 นะครับตัวอ้วนกันอี 9,000 นะโอ้โหแม่งโคตรเยอะ โดนยกแน่ เย็ดเค ตั้งใจยกปะเนี่ยฮันแน่ ไม่เป็นไรครับดีแล้วเขายกตัวทำสกอร์ให้ทำถูกแล้วครับ ถ้าเขาไม่ยกผมสกอร์เขาไหลแน่ทีมเขาอะ อีปะจ๊ะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไม่กดหลบเพราะว่าเสียดายมานาเฉยๆอะ มาดิครับว้าวไปดิครับโอเคสวย สวยจะแหลมแจ่มแมวแวววับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ๋อฮะอ๋อฮะไปดิเอาดิเอาดิเอาดิสกอร์มันเหลือแค่ไม่กี่ตัวเอาดิเอาดิ เอาดิทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำทำอะไรผมได้ทำอะไรผมได้ ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้วกูเก็บของโอเคได้ของดีๆหน่อยเพื่อน ได้ดูดด้วย สวย ผมยังตายอยู่ดีวะแต่ไม่เป็นไรผมยังได้ E นะเมื่อกี้นี้แต่ E ไม่ตายนะกัน E แม่ง 9,000 ก็สมควรไม่ตายอะ ถ้าตายก็ ถอดกัน E ทิ้งเถอะ โอ้โห E ไปดิ ไปดีกว่า มาดิครับทำอะไรกันนะครับทำอะไรกันนะครับ ชนะครับ ดาวขึ้นนะฮะผมนะครับนี่ขนาดมีดาบยกวิ่งไล่ล็อกบางจังหวะนะครับผมเราก็ยังทำสกอร์ได้ดีอยู่นะแต่ถือว่าดีถือว่าดีครับแต่ไม่ได้ดีมากนะผมบอกเลยนะครับเพราะว่าคลีเราน้อยเลยหนึ่งเลยคลีเราน้อยครับแล้วอีไม่ค่อยคลีด้วยแล้วก็ตัวอ้วนเนี่ยกันอีเยอะมากครับผมอีไปแม่งโดนแต่ตัวอ้วนนะครับนี่ดูกันอีเขา 9,000 นะครับผมเลือด 45,000 ก็สมควรไม่ตายครับด้วยความที่แบบคีเราน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราชมกันตาต่อไปนะครับตานี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีเอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์โอเคครับตานี้เราเปลี่ยนมาเล่นดาบยกบ้างนะครับผมเพราะว่า โล่มันค่อนข้างที่จะอีไม่ตายผมเลยแบบ อยากเอาอะไรที่มันอีแต่ตายมาแล้วดาบยกมันค่อนข้างที่จะอีชัวร์กว่านิดนึงนิดนึงอีชัวร์กว่าไม่เยอะครับแต่อีชัวร์กว่านิดนึง เห็นปะนะครับผมถ้าเป็นโล่นี่มีสิทธิ์ไม่ตายอยู่นะเพราะว่าเขาถึกกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นดาบยกบ้างนะครับ ดาบยกก็โหดเหมือนกันครับ โล่อาจจะโหดก็จริงนะแต่ดาบยกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเซตที่ค่อนข้างสุดนะครับสุดแบบสุดจัดเลยแหละ โหผมตายปะเนี่ย โหผมตายวะ เรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต้องวิ่งยกยังไม่ได้เก็บไอเทมเลย โหเรียบร้อยโดนมีหก มุดเอาไอเทมก่อน คือที่ผมรีบเกิดไวเนี่ยเพราะว่าผมห่วงไอเทมเลยนะ เรียบร้อย ไม่น่าตายนะครับการ E ผมเยอะ โอเคได้อยู่น่าจะได้อีก2ป่ะ โอเคได้อีก2ครับ เอา เขาดันผมออกเขาดันผมออก โหผมตายก่อนปะตายก่อนได้ยกปะเนี่ย คิวเรียบร้อย คากำแพงไปดิห้องนี้แม่งมีแต่คนหนักๆเลยนะโล่เลื่อยวิหก แต่ละตัวแม่งสุดจัด โห แม่งเอ้ยเขากดรีเฟกเข้ามาครับ เรียบร้อยเอาหน่อยเว้ย ต้องเก็บของครับสกอร์นี่ปล่อยก่อนเลยครับถ้ามีของมานี่ปล่อยก่อนเลยจะเท่าไหร่ก็ช่างมันครับต้องเอาของก่อน กูคิดว่าว่าวซะแล้ว เกือบแล้วเกือบโดนดูดแล้ว วิหกกดดูดนะครับเมื่อกี้นี้ผมเลยรีบ E ทิ้งก่อนเลย ตัวเดียวก็ต้องเอาแล้วครับเพราะเขากดดูด E สวย โอ้โหทำไมเขาแม่นผมจังวะ แม่นเกิน โอเคผมได้มานา E ไหมอย่างงี้ ไม่ชี้ครับ ถ้าชี้ผมได้มานา E อยู่ โอเคสวย มานาผมมี E ละ โอเคผม E ตัวเองทีเดียวตายเลยวะ สวย อือหือ แม่งหนักครับห้องนี้เล่นแบบธรรมดาไม่ได้ครับต้องตั้งใจเล่นหน่อย เดี๋ยวผมจะไม่อธิบายอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะเงียบๆหน่อย 20 ตาย 13ครับสกอร์เราโอเคอยู่เลยนะ โอเคมากเลยแหละ มาเลยเกิดไวกูเยอะเหมือนกัน โอ้โหวีหกแม่ง กะจังหวะมันไม่ถูกครับมันอีมันชอบหันเข้าหาคนครับมันหันไปอีกด้านหนึ่งแต่ว่าอยู่ดีมันหันมาหาเราอย่างเงี้ย เรียบร้อยว่าวไปทีสุดท้าย เห็นเป็นไรเลยว่าวก็ว่าวที่2 MVP ก็โอเคแล้ว <laughs> โอ้ยก็อยากเล่นตัวหลักเพราะว่ามันตึงอย่างนี้แหละนะครับผมเวลาเอาตัวหลักมาเล่นนะครับแม่งจะเจอแต่ห้องตึงๆแล้วก็จัดทีมมานี่ตึงแน่นอนนะครับเพราะว่าเรา19ดาวนะครับ บอกเลยได้เล่นตัวหลักเมื่อไหร่มันตึงวันนั้นแหละนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นตัวหลักนะครับโอเคเดี๋ยวรออีกสักตาหนึ่งนะครับมาครับตาสุดท้ายกับห้องที่โคตรหนักนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะวินหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าทีมเราแม่ง ดีนะผมว่าทีมเราดีนะ ผมจะจับทีมครับไม่ได้ วิ่งหนีแล้วเก็บของ โอเคให้เขาตีเลยครับผมปล่อยเขาตีเลยนะ จะเอามานาครับประเด็น ลุกขึ้นมามีสิทธิ์โดนตบ โอเค โหระเบิด แม่นอีกนะเก็บอะไรไม่เก็บด้วยนะผมอะแม่นเกิน วิ่งถอยก่อน โอ้โหจะวิ่งเข้าไปยกเป็นไงละมึงเจอด่านดัก เหมือนเราจะไปกินเหล้าแล้วเจอด่านนะเมื่อกี้นะ บอสซับตบซะหัวทิ่ม โหเขาเดาได้วะ โอเวอร์โหลดมันเป็นเซตที่แรงนะอย่าดูถูกนะแรงกว่าดาบยกอีกนะโอเวอร์โหลดเนี่ย ไอ้ท่าทีมในตำนาน ยังไม่ได้สกอร์ เอ้ย หนึ่งแรกหนึ่งเลยแล้วกู ห้องมันหนักนะมันก็ต้องแบบเน้นๆหน่อยครับ สวย ET 3ตัว วิ่งหลบก่อนโดนตบแน่นอน 100% สวย อุ้ยเหยียบตายเฉย โอ้อีผมดูเลือดผมดิ ยิงปะจ๊ะยิงปะจ๊ะ น่าจะอีนะเรียบร้อย เขามีรีเฟกเห็นปะผมต้องตีเขาให้ตายอย่างเดียว ยิงไม่ตายโอเวอร์โหลดอย่างแรง โอ้โหแม่นแท้ เห็นปะเขามี reflect ครับผมไม่กล้ายกไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะเขา reflect เขายังไม่หมดนะ ก็เลยไม่ค่อยกล้ายก โอ้โห เฮ็ดแค่ยกอะไรนะกลัว เรียบร้อยยังแก้ตัวได้ ถ้าแก้ตัวไม่ได้นี่เขินเลยนะดูช็อตนั้นนี่นะ ผมคิดว่าจะยกได้แล้วโอ้โหดวงโคตรสวยอะ พลิกมาโดนอย่างงี้โอ้โห เขาไม่ตั้งใจยิงเราละเราโง่เองช็อตนี้ ตา ตา ตาดีๆไม่ชอบ โชะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ช็อตปฏิหารย์อีกแล้ว โอ้โหกูตายโห้งเลย โอ้ยโดนตบกันละเนระนาดเลยทีเดียวเชียว ถ้ากูไม่ดิฟหลบนี่กูโดนนะเนี่ย โอเค ดี วิ่งเพื่อนสกอร์นำแล้ววิ่งก่อนอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โห Overload แม่งมาจากไหนวะแม่นกูทุกดอก แล้วบอกว่ารัก สวย โอเค20 ตาย 14ครับ ที่มันตึงจริงห้องนี้มันหนักนะแต่ว่าด้วยความที่เขาใส่เซตด้วยแบบ overload 2ตัวอย่างเงี้ยถามว่ามันเล่นไหวนะมันไหวนะครับแต่ว่ามันสู้พวกเลื่อยพวกดาบยกสมัยนี้ยากยากมากๆนะครับเราได้ที่1นี่ก็โอเคแล้วนะอาจจะยกว่าวไปบ้างอะไรบ้างก็เนาะเนี่ยผมก็เอวอ่ะมันไม่ได้หรอกนะครับผมมันคือเขาเรียกว่าคติประจำใจนะครับผมไม่ว่าวันไหนนอนไม่หลับนะฮะโอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะอยากเห็น status ดาบยกของผมก็นี่เลยนะครับผม status ดาบยกนะครับก็ใส่3หลังเป็น วันแม่นะครับแล้วก็6ส่วน แคสนี่ก็จะเป็นรอยัลนะแล้วก็ดาบยก top 9นะครับผมก็ถือว่าโอเคครับเล่นได้โอเคอยู่นะครับอาจจะตายเยอะก็จริงแต่ว่าเราพยายามเต็มที่แล้วครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ